ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือ หลักกิโลเมตรที่0นะครับ ของทางหลวงแผ่นดินสายประธานครับหมายเลข1นะครับหมายเลข3แล้วก็หมายเลข4นะครับ134นะครับเริ่มที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับถนนราชดำเนินกลางนะครับ นี่นะครับก็ อยู่ตรงหลักกิโลนะครับอยู่ตรงข้ามกับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เริ่มต้นที่นะครับก็ที่นี่นะครับก็ไปจบที่แม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ปลายทางนะครับที่แม่สายนะครับเชียงรายถนนสุขุมวิทครับจากสี่แยกเพลินจิตนะครับ แล้วก็ ปลายทางที่จังหวัดตราดนะครับแล้วก็ และถนนเพชรเกษมครับ เริ่มจากสะพานแนวจำเนียน เขตบางกอกใหญ่ครับปลายทางที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ต่อมานะครับมี ทางหลวงแผ่นดินสายประธานหมายเลข2ก็คือถนนเพชรภาพครับ เริ่มต้นจากจังหวัดสระบุรีไปสะพานมิตรภาพ จังหวัดหนองคายครับ ก็นับกิโลเมตรที่0ครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ครับถนนพหลโยธินช่วงกรุงเทพสระบุรีครับแล้วจึงแยกเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2ครับ นี่นะครับ นี่ก็ จางๆซีดๆนะครับก็ตามกาลเวลาครับ อนุรักษ์ไว้